หมอลักษณ์ เผยราศีที่ช่วงนี้เฮงปังดังสุดขีดต้องยกให้ราศีนี้ นักพยากรณ์ชื่อดัง หมอลักษณ์ราชสีห์ เผยถึงราศีที่ช่วงนี้เฮงปังดังสุดขีด จะเป็นราศีใด ใช่คุณหรือไม่ไปดูกันเลย หมอลักษณ์เผยราศีที่ช่วงนี้เฮงปังดังสุดขีด ได้แก่ราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม แต่ต้องระวังด้วยว่าดังสุดขีดในเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ดารานักแสดง คุณต้องรู้จักให้เรื่องของตัวเองเป็นประเด็น แล้วก็ต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้ แล้วก็ต้องเอาตัวเองรอดให้ได้ โดยปฏิภาณไหวพริบ อยู่ในวงการอย่าไปมีอารมณ์เรื่องของสารพันข่าว สิ่งที่มีคนเมาส์กัน ที่เป็นข่าวกัน ที่ไปแชร์ให้เราเสียหาย เป็นเรื่องดีเพราะเราดัง แต่เราต้องหามุมจริงให้ออกมาให้ได้ แต่อย่าออกมาด้วยอารมณ์ ต้องออกมาด้วยความเก๋า ด้วยการสร้างมิตร อย่าสร้างศัตรู ดาวศุกร์โคจรทับเรือนชะตาคนที่เกิดราศีกันย์ แม้มีตำแหน่งเป็นมิตร แต่เป็นเอกานรเกณฑ์ และมาจากภพสุภะ และภพกดุมภะ อุสุภะแปลว่า ความสำเร็จในสิ่งที่หวังและปรารถนา ขอให้ตั้งต้นคิดในเรื่องดี เรื่องที่ถูกศีล ถูกธรรม กดุมภะ เรื่องเงิน เรื่องการทำงาน แต่ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะ ต้องตรวจสอบข้อตกลง ข้อกฎหมาย กฎระเบียบต่างๆ อย่าให้ผิดพลาด แปลว่าเรื่องดีที่เกิดขึ้น อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ด้วยกัน ดาวศุกร์ที่มาเล็งมีราหูเล็งอยู่ด้วย อาจจะนำมาซึ่งความฉาว ข่าว ทั้งที่ตัวเราอาจจะไม่ได้เป็นหรือเป็น เพราะฉะนั้นคุณรู้ตัวเองดี ดังนั้นมันโดดเด่นกว่าทุกราศี เพราะศุภกุมจุดเกิดเป็นเอกานรเกณฑ์ ตามโหราศาสตร์คือดาวศุกร์ทับชะตา ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ หมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ช่วงนี้เฮงปังดังสุดขีดได้แก่ราศีกันย์